และสำหรับวันนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่นายอำเภอบางสะพานได้สั่งตรวจสอบแอบอ้างขายทุเรียนคลองลอยค่ะ เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2565 นายเลิศยศแย้มภายในอำเภอบางสะพาน สั่งการให้นางสาวนิชาคงนิมปลัดอาวุโสอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พร้อมด้วยนางจันติลาดำแก้วเกษตรอำเภอ นายชนิดยอดแก้วรองประธานสภาเกษตรกรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นายนพดลนาคอุดมผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 บ้านคลองรอย ตำบลล่อนทอง เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรบางสะพาน ลงพื้นที่ตรวจร้านค้าจำหน่ายทุเรียน บริเวณริมถนนเพชรเกษมบ้านเกาะยายชิม หลังได้รับการร้องเรียนจากนักท่องเที่ยวว่า ได้ซื้อทุเรียนคลองรอยจากร้านค้าริมถนน แต่กลับได้ทุเรียนอ่อนไม่มีคุณภาพ จากการตรวจสอบพบป้ายร้านค้าระบุว่าจำหน่ายทุเรียนคลองรอยจำนวน 2 ร้านด้วยกัน เป็นของนางสมทรงสุวรรณหงษ์อายุ 63 ปี อยู่บ้านเลขที่ 89/5 หมู่ 5 ตำบลร่อนทอง และร้านของนางสุนีวันสิงห์สอน แม่ค้าขายทุเรียนชาวบ้านอยู่เกาะยายชิม เทศบาลตำบลร่อนทองอำเภอบางสะพาน ภายในร้านมีทุเรียนวางขาย และเขียนป้ายว่าทุเรียนคลองรอย จึงได้ตรวจสอบไปยังสวนทุเรียนคลองรอย ทราบว่าในช่วงนี้ยังไม่มีผลผลิตทุเรียนคลองรอยออกมาจำหน่าย การกระทำดังกล่าวจึงเข้าข่ายหลอกลวงผู้บริโภค โดยการนำทุเรียนจากแหล่งผลิตอื่นมาสวมรอยจำหน่ายว่าเป็นทุเรียนคลองรอย จึงได้ว่ากล่าวตักเตือนว่าอย่าทำแบบนี้อีก และหากว่ายังทำซ้ำจะดำเนินคดีตามกฎหมาย ด้านนางสาวจันติลาดำแก้วเกษตรอำเภอบางสะพานกล่าวว่า ชาวสวนทุเรียนหมอนทองบ้านคลองรอย ซึ่งเป็นแหล่งปลูกทุเรียนชื่อดังของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แจ้งให้ไปตรวจสอบร้านค้าแอบอ้างขายทุเรียนชื่อดังของรอย ซึ่งยังไม่มีออกจำหน่ายจากสวนใดเลย เพราะว่ายังไม่แก่ กลัวเสียชื่อเสียงทุเรียนชื่อดัง แต่กรณีนี้เข้าข่ายหลอกลวงผู้บริโภค ทางนี้นักท่องเที่ยวเป็นแฟนพันธุ์แท้ จะรู้ว่าทุเรียนคลองลอยรสชาติเป็นอย่างไร ยอมจ่ายในราคาสูงเพื่อให้ได้ของแท้ จึงอยากฝากเตือนไปถึงร้านค้าที่ฉวยโอกาสสวมชื่อทุเรียนคลองลอย ให้เลิกพฤติกรรม เพราะไม่คุ้มกับชื่อเสียงที่เสียไป เพราะว่ากำลังจะพัฒนาให้ได้สัญลักษณ์ GI ทุเรียนคลองลอย โดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้สั่งการให้ตรวจสอบ และทุกจังหวัดทั่วประเทศจริงจังกับกรณีการจำหน่ายทุเรียนอ่อนอย่างมาก เพราะเข้าข่ายหลอกลวงผู้บริโภค มีโทษฐานกฎหมายชัดเจน ส่วนที่ใครจะไปชิมทุเรียนคลองลอยจะมีจำหน่ายที่งานเมืองทองเนื้อเก้าในวันที่ 6-17 กรกฎาคม 2515 ด้านหน้าที่ว่าการอำเภอบางสะพานนางจันติลากล่าว